คนหลายสนุกดีแมนเพื่อนแมนจ้างอยู่แต่เขาหนักนักกันแล้ว
มื้ออื่นดำนาแล้วก็ไปโลกา
ลูกนาผายไปหน้าโกโก้ไปปะ หน้ายี่น้อยเนี่ยมืออื่น
เอาคือสิได้ไปห้อง
ไป ไล่ไปตีตอนใดว่างมันบ่ว่างได้น้องออนขา ดำหน้าบ่มีเวลาว่างเลยลูกจังว่าไล่ช่วงเช้า
ไหมก่อนแล้ว
เจ้าไปพุ่นเด้อ พ่อจะไปอันหน้ายายหน่วย
เออกล้าลงง่ายเลย
เจ้าแล้วเจ้าจะไปหาค่อย
จักเดี๋ยวใช่
บ่พ่ออ้าย
เพื่อนมากหลาย
อืม
ลองให้เพื่อนปังตัว
เมื่อน่ะเพิ่นร้องนางร้องให้พ่อเพิ่นจนจบ
โอ้ยเพื่อนตายสวัสดีเพื่อนไรวานไปดำนาเพื่อนไปดำนา เมื่อวานทั้งดำนาทั้งโลกาเด้อเพื่อนนี่บ่ ไปหารับจ้างอัน เอาเงินมาจ้างคนดำนาก่อนเด้อ หน่อไม้ดองนะแม่เพื่อน โอ้ยแซ่บเด้อเพื่อนหน่อไม้กิมชุงนะมันหวานอร่อย คุณสวรรค์ขาอันมาเอากระสิบเปิดได้เพิ่นนั่น โอ้ย เอาสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้กันเด้อเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะตำน้ำพริก โลแต่ไม่ต้องละลูกก็ได้ แค่ม.6เนาะม.3 ม.3 ม.6 แต่จะได้เข้าแต่ไล่ช่วงอันเที่ยงเนาะเข้าห้องอัน น้องฟ้าเนาะ
ไอ้ไผบ่สู้ให้หมู่เบิ่ง
ให้เบิ่งมาหุ่ง
<laughs>
ให้เบิ่งมาหุ่งโอ้ย
สวัสดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ
คุณป้าสุตาไปไหนเลย ก็จะไปจังใดน้องจิตตา ไปดูแล้วเมื่อคืนนี่ตาก็จะบ่เปิดอยู่ก็ยังกลุ่มคุยอยู่ผล บ้านเราฝนไม่ตกไม่มีหน่อไม้กินโอ้ยเนาะกินฮอดเพื่อนเดี๋ยวให้เราว่างก่อนเด้อเพื่อนเด้อ ให้เราว่างก่อนเพื่อน ไม่ใส่กางเกงในแล้วก็ ก้ม <laughs> ไม่เอาไม่พูดเพื่อนไม่อยากนึก ส่งได้เพื่อนส่งได้เพื่อนจำปีอยู่ใกล้อยู่ใกล้เคอรี่เดี๋ยวให้จำปีส่งให้เด้อเพื่อน ให้เราว่างก่อนเด้อเพื่อนเพื่อน บอกเพื่อนมาแม่มาลุกกาเพื่อน มาละ5 บาทพอเด้อเพื่อน โอ้ยฝนกระตกละบาดนี่ โอ้ยไปก่อนประสุด ฝนตกห้ามโทษละคุณน่ะ
น้ำหลาย
คุณยาย70
ยังอีกหลาย
แล้วบ่ยาย
ยัง
70ลูกกาบ่สู้เพิ่นเด้อพอได้เงินมื้อละพันแหม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้พอดีคนโลมานะพลพนักงาน <laughs> โอ้เก้าเอ็มแต่เช้าแท้หลาน ก็8 นาฬิกาพอละแต่ว่าคุณพี่ย่างมาก่อนเนาะ ย่างมาหาเพื่อนๆ คุณสว่างใครมีก็มาเอาไปเพื่อนเจกอย่างเดียว ถ้าว่าเขาจะมาซื้อเราก็ขาย พร้อมแถมอย่างเดียวครับผม ได้ เดี๋ยวให้คุณพี่ดูก่อน ได้44คุณสวรรค์ คนหลายแม่นเพื่อนเรา
ไปย่างเฮา ยังวันดำนารับจ้างแล้วสิไปฮื้อมาปลูก
เออท่านนี่สิต่อทางนี้
ปลูกมันนี่บ่ตัวนั้นต้องต่อบ่ต่อบ่ได้น้ำเลย
เจ้าบ่ ไอ้ตุ๊กกี้สวัสดีเช่นกันเด้อลูกตุ๊กกี้ น้องหมอนสวัสดีเด้อทางไหนกะลินเออลินคือกันลูก ไปหา บ่ ว่ามีพลังใบพร้อม เอาทุกอย่างเพื่อน ป้า เชิญ มาเลยไม่ใส่กางเกงในนะโอ้ยพูดซะ คุณสวรรค์ขาฟังเด้อเด้อฟังช่วยคุณยายไร บุนุ่งบ่ได้คนหลายเสื้อในนะเพื่อนเราต้องใส่เสื้อในกางเกงในนะเพื่อนนะ
โอ้ยดำ บ่ใส่เสื้อในไปดำหน้าเขาชองเลยเขาปฏิบู
ถ้าเราไม่ใส่นี่ เราดำอย่างเดียว คนดำนาเพื่อนคนหับกาบ เพื่อนมิตรนนเพื่อเอาซาเล้งแก่เลยเลย แล้วก็เอ็ดเป็น ซับเป็นสิ้นๆนะเพื่อนหนึ่ง แล้วก็แพ็คถุงส่งวันเดียวถึงเคอรี่คุณค่ะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเป็นกำลังใจคุณยายไรเด้อค่ะเด้อ เราจะอยู่ด้วยกันอีกนานแม่นค่ะแม่นเอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้แต่ว่าเขาเก็บไว้ซะก่อนบ่ พุละไปเล่นน้ำมันอ่านน้ำย่างไปทั้งเงื่อนกระเซมพุละ ทำงานไปนำ
กินเองอหย่างเองคันเว้าแม่เพิ่นก็เครียด
น้องเงียบ สู้สู้เพื่อนจ้าเพื่อนตายขอบคุณค่ะเพื่อนแล้วเราดำหน้านั่นโอ้คุณพี่ในวันไม่มีเวลาไปหาไม่คงไม่ว่ากันเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณตาหวานสวัสดีค่ะ
หวยว่านนี่
ได้อยู่บ่
ยังไม่ได้ไปจ่ายได้หยัง
ตนะได้ไหมไม่ได้เงินหมื่นบาทนี่
กับตู้อูดหั่นนะเสียเกือบพันนะ
ตนะถือข้าเจ้าถือเลขเพื่อน คนเขาไปหรือยังเขาบอกมวนโทรศัพท์ไปเทิงเถียงตอนนี้ก็ฝนตกลินเพื่อนบ่มวนบ่เมื่อยดอกเพื่อน แต่เมื่อคืนเรานอนอ่ะโทรศัพท์ ยังบ่ได้ให้ได้จักครึ่งชั่วโมงนะลูกเนาะ โอ้ยแม่ยุดอีกเด้มือหนึ่งกับ3 มื้อนาทีแม่กำลังขึ้น งานก็ไปก้อนลูกอดเอา เงินในอากาศก็ใจเย็นๆไปได้บ่น้อง คือท่านฮอดเวลาฉันได้แล้วหรอก
เวลาจักหน่อยไปกินข้าว
แปดบ่แม่นบ่เฮาว่าคลิปแกเด้งมาหน้าปีตลอดได้ครึ่งชั่วโมงไหมนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย สัญญาณละหมุนอีกแล้วเพื่อนเราจะได้ไหมนี่ถึงชั่วโมงไหมนี่ ยายไล่ได้700กว่าค่ะเมื่อวานมื้อนี้คือจะบ่มีรายการลูกกาเนาะ
บ่
มื้อนี้ดำแต่หน้าค่าแรงวันละ300เด้อเพื่อนตาย
บ่เออ
เออเฮาหงึดเว้ย
ปาด
ไอ้เบิ่ง ปลูกเล่นๆเด้อนี่เด้อถือฝนถือปุ๋ยละเบ้อสิได้กิน
ไปมาดำนาหินก็หลายแต่เพื่อนหิน ไล่สดไปนำ ป้าดน้องอยู่ป่ายางคือหลายแท้ ฝนตกกันเรียนได้ในลูก ทำงานส่งลูกเรียน จนเขาจบ จบก็ไม่จบสูงหรอกไปทำงานก่อสร้างคือเก่าดีค่ะนี่
จ้า
ย่างมาหาบ้านคุณป้าเพิ่งกับทำงานคือกันเพิ่นหันบ่มีเวลาไล่
ยายตุ๊กกี้ไปละบ่
ลงแต่คลิปตุ๊กกี้ก็ยังอยู่บ่ตุ๊ก
กินเองอีหยังเองคันเว้าแม่เพิ่นก็เครียด
น้องเงียบ สู้สู้เพื่อนจ้าเพื่อนตายขอบคุณค่ะเพื่อนของใครมีก็มาเอาไปเพื่อนเจกอย่างเดียว ถ้าว่าเขาจะมาซื้อเราก็ขาย ขายพร้อมแถมอย่างเดียว
ขึ้นมาเลย
น้องเงียบคุณ ประสงค์ทรัพย์ทองสวัสดีเด้อน้องเด้อ ดำหน้าเจ้าของแล้วแต่ตีบ่อหน้าเจ้าของมันดับจักคุณน่ะ
อันหลาย
คุณยาย70 แล้วบ่ยาย
ยังอีกหลาย ยัง
70โลกาบ่สู้เพิ่นเด้อพอได้เงินมื้อละพันแหม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พอเข้าไปเบิ่งเลยเด้อน้องกีตาคุณยายไรไม่เข้าไปดูนาทีการรับชมเลยเด้อ เพราะว่ายายไรช่วงติดงานขาวดำยายลูก
อีหยังก่อนนอมหรืออ่อนนี่บ่
บ่พูดเพื่อนในเฟซ
บ่ว่าเพื่อนขึ้นของเฮาวะ
อะไร
อันว่าเพิ่นเลี้ยงหลานคือกันบ่แม่นอ่อนนี่บ่
โอนนี้ที่เลี้ยงหลานอีกนะขอบคุณอะไรเด้อค่ะเด้อ คุณน่ะเบิ้งกล้วยเพื่อนตายเธอดูเพื่อนตายดู ทั้งใหญ่ทั้งยาวเฮ้ยโอโรดเอเรดปานไทยเนาะ <laughs> เพื่อนพลัง โอ้ยโอโรดเอเรดสวัสดีพี่ประสงค์คนสวยครับผม สวัสดีพี่บุญล้อมครับผมขออยู่เงียบๆสวัสดีจ้า ส่งได้เพื่อนส่งได้เพื่อนจำปีอยู่ใกล้อยู่ใกล้เคอรี่เดี๋ยวให้จำปีส่งให้เด้อเพื่อน ให้เราว่างก่อนเด้อเพื่อนๆเฮาหยุดช่วงนะเฮาไปงานขาวดำหันหน้าที่รถอีกแล้วเพื่อน ใกล้จะถึงป.4 ก็เลยบ่ได้ถึงเพื่อน ช่วงนี้มีแต่
สัญญาณมันดี
โอ้น้องจิตตาสวัสดีค่ะน้องจิตตา สวัสดีจ้าคุณยายไร่วาน ย่างคือเก่าน้องหมอนจ้างเมื่อวานนี่ไปลกเมื่อวานนี่ทั้งลกทั้งดำน้องหมอน เมื่อวานเบ็ดเซ็ตหาได้ ลกสวัสดีค่ะ
ยาพารา
คุณพี่ไรวันขอขึ้นก่อนเวลาเด้อคุณสวรรค์ขาได้จักนาทีเก่าเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าคุณพี่มาดำนาดับจ้าง แล้วก็กับน้องอ่องแต่กับน้องกับเพื่อนกล้อง ไม่ถึงบ้านคุณสวรรค์ คุณสวรรค์ไม่เป็นไร คุณพี่ละวันมาดำนาดับจ้างน้องเงี้ยโอ้โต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 กันในนาท่านได้เงินดอก ยางนำทางลัดป่าริ้วริ้วมาได้น้องก็ยังกัดเพื่อน พยายามส่งงานหัวหน้าเนาะเพื่อนเนาะเฮาบ่ค่อยได้ส่งคลิปพะนาเพื่อนบ่มีจักเสาคลิปหยัง แม่นนั่นแหล้ว ขี่รถก็ยากค่อยว่าทางก็มื่นแล้วย่างก็บ่ได้ไกลค่อยว่า เนื้อหน้าเขาหน่อไม้ดองน่ะแม่เพื่อน อุ้ยแซ่บเด้อเพื่อนหน่อไม้กิมซุงน่ะมันหวานอร่อย คุณสวรรค์ขาอันมาเอา ไปดำนารับจ้างได้มื้อนี่ฮะ เมื่อวานทั้งดำนาทั้งลกก้าน้องหมอน เมื่อรีเพิ่นก็เอ็ดคือกันเด้อก็เด้อเพิ่นหาบ่มีเวลาไล่
เฮ็ดนะบ่ได้ไล่มันลดลงเบิดและล่ะหน้าที่สิเบิดแล้วยังนิดเดียว
ค่อยหยุดงานขาวดำนั่นที่3 มื้อ
บ่
ขึ้นมื้อได้20 นาทีคุณเด้อน้องสวรรค์เออคุณสวรรค์ขาเว้าน้องบ่ได้ดอก ติดคุณสวรรค์ขาละ45 นาที ขึ้นไป ย่างดีๆเด้ออย่าตกนะกำลังย่างนี่พุละจะไปกินข้าวบ้านเจ้าภาพเพิ่นพุละ
โอ้สะอ่อนได้โนทางเอาเงินเนาะ
มืดกับ เฮ้ยโอโรดเอเรดปานไทยเนาะ <laughs> เพื่อนพลัง โอ้ยโอโรดเอเรด
บ่พออ้าย
เพื่อนมากหลาย
อืม
ลองให้เพื่อนฟังตัว
เมื่อน่ะเพิ่นร้องนางร้องให้พ่อเพิ่นจนจบ
โอ้ยเพื่อนตายสวัสดีเพื่อนไรวานไปดำนาเพื่อนไปดำนา เมื่อวานทั้งดำนาทั้งโลกาเด้อเพื่อนปลอดภัยได้อลูกเด้อหม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวเลี้ยงเหรอเขาทำกับข้าว ให้กินน้ำ ปาดยุงลายเท อ่านตื่นหรือยังน้องอ่าน บ่ โอ้ ฝนตกลินได้นี่น้องจิตาฝนตกลิน ย่างเอาเด้คุณยายไรบ่ได้ขี่รถก็มีอยู่แต่บ่อยาก